คำนับฝ่าบาท
เจ้ามีปัญหาอะไร
ฝ่าบาท ข้าจะมาร้องเรียนเรื่องของเขา เขาคนนี้ได้ยืมเมล็ดข้าวจากข้าไปเมื่อปีก่อนและรับปากว่าจะใช้คืนให้ข้าในปีนี้แต่เขา ก็ยังไม่คืนให้ข้าเลยฝ่าบาท
ข้าจะคืนให้เขาได้ยังไงฝ่าบาท2 ปีมานี้ผลผลิตไม่ดีเอาซะเลยข้าจะเอาที่ไหนมาคืน
เขาพูดโกหกฝ่าบาท ท่านถามพวกทหารดูก็ได้ ตอนทหารไปจับตัวมาเขากำลังเอาน้ำมันนวดเมล็ดข้าวและเอาเก็บในกระสอบอะ
ฝ่าบาทข้ามีเมล็ดข้าวแค่2 กระสอบข้าต้องเลี้ยงดูครอบครัวด้วยข้าว2 กระสอบนี้ทั้งปีข้าวน้ำมันนวดเมล็ดข้าวเพื่อกันไม่ให้มันเสีย แล้วทหารก็จับตัวข้ามาที่นี่ ถ้าให้เมล็ดข้าวเขาไปแล้วข้าจะกินอะไร
ฝ่าบาทถ้าเขาไม่ยอมคืนให้ข้าท่านต้องบอกให้เขายกที่นาให้ข้า
ถ้ายกที่นาให้เขา ข้าคงไม่มีทางคืนเมล็ดข้าวได้นะ ทั้งสองฝ่ายแสดงความคิดเห็นไปแล้วเชิญฝ่าบาทตัดสินพระทัยได้
เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายเทวทัต
ข้าขอออกความเห็นก่อน
เอาสิ
ฝ่าบาท ข้าว่าเราควรตัดสินใจตามกฎของกษัตริย์ ในเมื่อเขาไม่ทำตามคำสัญญาดังนั้นข้าว่ากุสันต้องยกที่นาให้กับคูรี
ฝ่าบาท อย่าทรงตัดสินพระทัยแบบนั้นฝ่าบาท ข้าต้องหมดตัวแน่ โปรดเมตตาเถอะนะฝ่าบาท
เจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าตัดสินยังไง
ฟาบาท ถ้ากุสันคืนเมล็ดข้าวไปแล้วเขาจะเลี้ยงดูครอบครัวยังไง ถ้ายกที่นาให้คูรีไปแล้ว แล้วเขาจะทำนาปลูกข้าวได้ยังไงกัน และเขาจะเอาข้าวที่ไหนมาคืนคูรี คูรีไม่ได้ขาดแคลนข้าวฉะนั้นกุสัน ควรได้เวลาใช้หนี้มากกว่านี้
แบบนั้น พูดถูกแล้ว
ข้าเห็นด้วยกับการตัดสินของเทวทัต ถ้าพ่อค้าไม่ทำตามที่รับปากไว้การค้าในเมืองจะต้องหยุดชะงักฉะนั้น กุสันจะต้องมอบบางอย่างไปให้คูรี
โปรดเมตตาด้วยฝ่าบาท ข้าให้เงินคูรีไปหมดแล้วแล้วข้าจะเอาเงินที่ไหนไปคืนให้เขาล่ะ
เขาไม่เคยให้เงินข้าสักหน่อย
ฝ่าบาทคูรีโกหกพะยะค่ะ
ข้าจะโกหกไปทำไม
ฟาบาท ถ้าอนุญาตข้าจะสืบหาความจริงให้
เอาละถ้าอย่างนั้นเรามาหาความจริงกัน
เอาเงินมาดูสิคูรี
แต่ว่าเจ้าชาย เงินพวกนี้เป็นของข้านะ
เงินพวกนี้เป็นของกุสัน
เจ้าพิสูจน์ได้ยังไงว่าเป็นเงินของกุสัน
เพราะว่าตอนกุสันให้เงินนี่ มือเขาเปื้อนน้ำมันอยู่ ดังนั้นเงินจึงมีน้ำมันติดอยู่ด้วย
เลยนะเนี่ย
อภัยด้วยเธอฝ่าบาทอภัยให้ข้าด้วย เงินเป็นของกุศลจริงๆฝ่าบาทเป็นเงินของกุศล
นี่แปลว่ากุสันได้เอาเงินให้คูรีไปแล้ว เท่ากับว่ากุสันไม่มีเจตนาร้าย กุสันจะได้เวลาใช้หนี้เมล็ดข้าวนานขึ้น ส่วนคูรีจะต้องถูกโบย10 ทีโทษฐานที่โกหกต่อหน้าข้า
ไม่นะฝ่าบาท
คนแบบนี้ต้องลงโทษ
ไม่ยกโทษให้ข้าด้วยเถิดข้าผิดไปแล้ว
ต้องถูกลงโทษนะคนแบบนี้
ข้าละโมบเห็นกับเงิน10 เหรียญทำให้ข้าตาบอด ฝ่าบาทถ้าข้าโกหกอีกแล้วก็ ข้าสัญญาว่าข้าจะยกเมล็ดข้าวและที่นาให้กับท่าน
ฟาบาทพระองค์ให้อภัยคูรีเถิด จากนี้ไปเขาจะไม่โกหกอีก
คูรีข้าจะยกโทษให้เจ้า แต่ว่าต้องมีใครสักคนในสภานี้รับประกันเจ้า ข้าถึงจะให้อภัยได้
ตกลงฝ่าบาท
เราไม่รับประกันหรอกนะ
เราไม่รับประกันละใช่
ใช่เราไม่รับประกันหรอก
เราไม่รับประกัน ไม่รับประกันเจ้าหรอก
ดูสิกุรี ไม่มีใครในที่นี้พร้อมจะรับรองเจ้าเลย เพราะฉะนั้น เจ้าจะต้องถูกลงโทษ
ฟาบาท ถ้าอย่างนั้นข้าขอรับรองคูรีเอง จากนี้ไปเขาจะไม่พูดโกหกอีก
สิทธัตถะ รู้ไหมว่าที่เจ้าพูดเนี่ยหมายความว่ายังไง ถ้าครูดีโกหกอีก จะต้องเป็นตัวเจ้าที่จะต้องถูกลงโทษแทนเขา
ใช่แล้วท่านพี่ แต่คูรีจะไม่ถูกลงโทษใช่ไหม
เจ้าชายสิทธัตถะจงเจริญ
เจ้าชายจงเจริญ เจ้าชาย
ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ลูกชายของท่านก็ยังโตมาเป็นมุนี
นี่ตรงนี้เร็วเข้ามาเร็วเร็วเย้ มาสิมา เร็วเข้า มา เร็ว เจ้าจะเล่นกับเราไหม
ไม่
เร็วเร็วเร็วเจ้าชายตรงนี้เร็วเข้าแล้ว
พระองค์อย่าไปทางนั้นเลยเจ้าชายสิทธัตถะกำลังเล่นอยู่
อย่ายุ่งนะถอยไป
เด็กคนนั้นแหละพระมเหสี
เจ้าชื่ออะไร
ฉันนะเขาชื่อฉันนะพระมเหสี
ลูกชายเจ้าเหรอสุรยา
พะยะค่ะ
เข้ามาสิ
ไม่เหรอเจ้าชายข้าอยู่นี่แหละ
เขาเป็นลูกของสารถีจะเข้ามาข้างในไม่ได้
ทำไมล่ะ
พวกเขามีวรรณะต่ำกว่าท่านไม่ควรแตะต้อง
วรรณะต่ำกว่าเหรอ วรรณะคืออะไร
อย่างเช่นท่านเป็นเจ้าชาย และเขาเป็นลูกของสารถี
แล้วไง เราต่างกันตรงไหนอะ
ท่านเกิดในปราสาทราชวัง ท่านจึงเป็นเจ้าชาย เขาอยู่บ้านหลังเล็กๆเขาจึงเป็นลูกของสารถี
แล้วมันแตกต่างยังไง เขาเองก็มีเลือดออกเหมือนกันกับข้า
เอาไว้โตขึ้น และท่านจะเข้าใจเอง
แต่ข้าอยากเข้าใจตอนนี้
ไม่นะไม่ได้นะเจ้าชายท่านจะทำอะไร อย่าแตะต้องตัวเราเราเป็นคนวรรณะต่ำแตะตัวเราจะเป็นบาป
ก็ถ้าเขาไม่แตะตัวข้า แล้วจะช่วยข้าได้ยังไง ข้าคงเจ็บตัวหนักเป็นแน่
พระมเหสี